ตอนการจัดทำข่าวสารผู้ปกครอง เมื่อครูใช้ข่าวสารผู้ปกครอง เพื่อขอความร่วมมือในการส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็ก ครูจะมีวิธีการจัดทำข่าวสารผู้ปกครองอย่างไร เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ ลองติดตามดูเทคนิควิธีการจัดทำกันนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณครูชื่อคุณครูกิฟต์ดุจเดือนจิรานนท์นะคะเป็นคุณครูประจำชั้นในระดับเอ่ออนุบาลปีที่สองนะคะวันนี้ครูกิฟต์ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเทคนิคการจัดทำข่าวสารผู้ปกครองนะคะถ้าพูดถึงข่าวสารผู้ปกครองสิ่งแรกที่เราสงสัยก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะข่าวสารผู้ปกครองเนี่ยคืออะไรมีความสำคัญยังไงแล้วก็มีความจำเป็นแค่ไหนที่เราจะต้องทำข่าวสารสำหรับผู้ปกครองเดี๋ยววันนี้ครูกิฟก็จะมาพูดถึงเทคนิคก็คือจะอธิบายง่ายๆว่าอย่างเช่น ข่าวสารผู้ปกครองเนี่ยนะคะเราจะแบ่งด้วยกันเป็นสามระยะในการที่เราจะแจกผู้ปกครองก็คือในระยะแรกจะเป็นระยะเกี่ยวกับเปิดหน่วยการเรียนการสอนระยะที่สองจะเป็นระยะที่เรากำลังจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอยู่นะคะแล้วก็ระยะที่สามจะเป็นระยะปิดหน่วยการเรียนการสอน สิ่งสำคัญที่เราจะทำข่าวสารสำหรับผู้ปกครองนั้นก็คือเป็นการแจ้งเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารต่างๆการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะในหน่วยการเรียนปัจจุบันนี้ที่เรากำลังเรียนอยู่ให้ผู้ปกครองได้ทราบว่าเรามีวัตถุประสงค์ยังไง นะคะมีการจัดกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องการให้ผู้ปกครองเนี่ยกลับไปสานต่อเกี่ยวกับการเรียนการสอนของเด็กเนี่ยเพื่อเป็นการช่วยเหลือให้ส่งเสริมพัฒนาการของเด็กได้ดียิ่งขึ้นมีอะไรบ้างนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยข่าวสารที่กิฟนำมาก็จะมี ในหน่วยตั้งแต่หน่วยเปิดบ้านเราเอาอาทิตย์เลย นะคะ ถ้าจะให้ดูในหน่วยเปิดบ้านเราอาทิตย์อันนี้เนี่ยจะเป็นข่าวสารที่แจ้งเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ นะคะวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนสิ่งที่เด็กได้เรียนรู้ในหน่วยนี้มีอะไรบ้างอย่างเช่นว่าชื่อและความสำคัญของโรงเรียนที่ตั้งของโรงเรียนและสถานที่ใกล้เคียงชื่อบุคลากรในโรงเรียนชื่อเพื่อนต่างๆนะคะผู้ปกครองหลายท่านก็อยากจะทราบว่าการที่ลูกเนี่ยมาโรงเรียนเด็กได้เรียนรู้อะไรบ้างนะคะมาโรงเรียนในแต่ละวันลูกได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างและสอดคล้องกับนวัตกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียนยังไงบ้างซึ่งอันนี้จะเป็นการตอบโจทย์ผู้ปกครองว่าสิ่งที่ลูกมาโรงเรียนเนี่ยลูกได้เรียนรู้อะไรบ้างในหน่วยการเรียนแต่ละหน่วยการเรียนนะคะ อย่างถ้าเปิดบ้านเราอาทิตย์เนี่ยอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ ปิดหน่วยการเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีรูปภาพที่เด็กได้ทำกิจกรรมต่างๆไปแล้วในหน่วยการเรียนนี้ นะแล้วก็จะแจ้งให้ผู้ปกครองได้ทราบแล้วสิ่งที่ว่าเวลาเราทำเนี่ยทำไมเราถึงจะต้องทำออกมาสวย นะรูปแบบของข่าวสารเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นลักษณะตายตัวเราสามารถมีรูปแบบของข่าวสารได้หลายแบบนะคะจะเป็นแบบแบบเล็กก็ได้แบบใหญ่ก็ได้หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็น เอ สี่ ธรรมดาแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้แต่สิ่งที่เราทำออกมาให้ดูดีเพื่อที่ว่าผู้ปกครองเนี่ยเขาจะได้เห็นความสำคัญแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะเก็บนะคะอยากจะเก็บข่าวสารชิ้นนี้เอาไว้ อย่างอันนี้เนี่ยเมื่อเราใส่รูปภาพที่เด็กได้ทำกิจกรรมในห้องเรียนลงไปเนี่ยพอพ่อแม่เขาเห็นมีรูปภาพของลูกเขาในแต่ละกิจกรรมคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะเก็บนะคะจะเก็บข่าวสารทุกฉบับเลยนะแล้วก็จะเห็นถึงความตั้งใจด้วยนะคะในความตั้งใจที่เราต้องการที่จะให้คุณพ่อคุณแม่ได้ทราบว่าข่าวสารในแต่ละหน่วยเนี่ยมันมีอะไรบ้าง นะอย่างอันนี้เนี่ยก็จะเห็นรูปเป็นรูปผลงานของเด็กนะคะว่าน้องเขาได้มีการทำกิจกรรมทั้งกิจกรรมกลุ่มและกิจกรรมรายบุคคลนะคะของหน่วยการเรียนนี้ข่าวสารระหว่างหน่วยการเรียนก็จะมีอย่างเช่นยกตัวอย่างอันนี้จะเป็นหน่วยเรื่องของแม่ฉันนะอันนี้ก็จะเป็นถ้าเป็นระหว่างหน่วยเนี่ยข่าวสารเนี่ยอาจจะมีในเนื้อหาที่น้อยหน่อยเพราะว่าวัตถุประสงค์ของข่าวสารที่เป็นระหว่างหน่วยการเรียนนะคะจะเป็นการแจ้งให้ผู้ปกครองทราบว่าในขณะนี้ลูกทำกิจกรรมอะไรอยู่แล้วเรามีความต้องการที่จะให้ผู้ปกครองเนี่ยไปดำเนินกิจกรรมกับลูกต่อยังไงบ้างอย่างเช่นอันนี้ ในหน่วยเรื่องของแม่ฉันเนี่ยจากที่กิฟได้แจ้งไปแล้วว่าในตอนเปิดหน่วยว่าวัตถุประสงค์ของหน่วยการเรียนนี้มันมีอะไรบ้างกิจกรรมอะไรบ้างพอถึงข่าวสารฉบับนี้เป็นข่าวสารระหว่างหน่วยการเรียนกิฟก็จะมีกิจกรรมนะคะที่ให้คุณพ่อกับคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองท่านอื่นเนี่ยไปทำกิจกรรมร่วมกับลูกเพื่อเป็นการ สานสัมพันธ์ร่วมกันนะคะระหว่างทางบ้านกับทางโรงเรียนด้วยอย่างเช่นจะมีเกี่ยวกับการให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเล่านิทานนะคะเล่านิทานกระต่ายน้อยหนีแม่ให้กับเด็กๆฟังแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกับลูกโดยการอาจจะมีเป็นแบบฝึกหัด นะอันนี้นี่กิ๊บจะใส่ขั้นตอนไว้ให้นะคะ จะใส่ขั้นตอนไว้ให้คุณพ่อคุณแม่กลับไปก็จะอ่านว่าขั้นตอนในการทำกิจกรรมฟังดีๆแล้วคิดตามของจากนิทานกระต่ายน้อยหนีแม่เนี่ยมันมีอะไรบ้างคุณพ่อคุณแม่ก็อ่านนิทานกับลูกร่วมกันแล้วก็ร่วมกันทำใบงานออกมาแล้วก็เด็กก็จะเอามาส่งคุณครูในวันรุ่งขึ้นพร้อมกับออกมานำเสนอให้เพื่อนๆฟังหน้าชั้นเรียนอันนี้ก็จะเห็นถึงว่า ทำไมเราถึงต้องมีข่าวสารระหว่างหน่วยการเรียนนะคะเมื่อเปิดหน่วยแล้วระหว่างหน่วยแล้วเราก็จะมีการปิดหน่วยการเรียนด้วย คราวนี้ข่าวสารระหว่างปิดหน่วยการเรียนเนี่ยมันคืออะไรมันแตกต่างกับการเปิดหน่วยยังไง เปิดหน่วยกิ๊บแจ้งไปแล้วว่าข่าวสารเปิดหน่วยเป็นข่าวสารที่แจ้งเกี่ยวกับวัตถุประสงค์การจัดการเรียนการสอนของหน่วยการเรียนนี้ใช่ไหมคะว่าเรามีวัตถุประสงค์อะไรบ้างแต่พอปิดหน่วยเนี่ยเราจะแจ้งอีกเหมือนกันค่ะแต่เป็นการแจ้งว่าจากสิ่งที่คุณครูได้แจ้งไปแล้วในตอนเปิดหน่วยนั้นกิจกรรมที่น้องทำน้องบรรลุวัตถุประสงค์หรือไม่อย่างไรนะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถกลับไปทวนซ้ำย้ำกับน้องอีกครั้งหนึ่งที่บ้านได้ว่ากิจกรรมที่คุณครูจัดไปในหน่วยการเรียนนี้เนี่ยน้องเกิดการเรียนรู้ยังไงบ้างนะคะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นข่าวสาร ในแต่ละหน่วยนะเพราะแต่ละหน่วยเนี่ยที่เราแจ้งไปแล้ว เมื่อสิ้นเทอมสิ้นปีการศึกษานะคะในข่าวสารแต่ละอันเนี้ยเราสามารถนำมาจัดแสดงให้ผู้ปกครองได้เห็นได้ว่าในหนึ่งปีการศึกษาหรือว่าหนึ่งภาคเรียนนี้คุณครูเนี่ยมีการติดต่อสื่อสารมีการสานสัมพันธ์กับผู้ปกครองยังไงบ้างนะคะให้ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมยังไงได้บ้างผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการนำสื่อนะนำสื่ออุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นนิทานหรือสิ่งของต่างๆมามีส่วนร่วมในชั้นเรียนได้ยังไงบ้างอย่างเช่นหน่วยการเรียนต่อไปที่ทางห้องเรียนของเราจะจัดขึ้นก็คือหน่วยวันสำคัญนะคะวันสำคัญทางศาสนาเราจะมีการให้เด็กเนี่ยทำเครื่องสังฆทานนะคะแล้วออกไปถวายสังฆทานที่วัดเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูจะแจ้งข่าวสารเนี่ยอันนี้ หน่วยวันอาสาฬหะวันเข้าพรรษามาทำบุญกันเถอะ นะคะนี่ก็จะเป็นการแจ้งข่าวสารให้ผู้ปกครองได้ทราบว่าวัตถุประสงค์ของหน่วยการเรียนต่อไปของเราเรามีวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กได้อะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น ให้เด็กได้ทราบเกี่ยวกับประวัติความสำคัญของพระของพระพุทธศาสนาของวันเข้าพรรษาประวัติความสำคัญของวันอาสาฬหบูชาแล้วก็การที่เด็กๆจะปฏิบัติตนในวันสำคัญทางศาสนามีอะไรบ้าง กิจกรรมที่เราทำมีอะไรสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนามีอะไรบ้างแล้วมีบุคคลใดบ้างที่เกี่ยวข้องกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาหรือสถานที่สำคัญนะคะมีอะไรบ้างพอเราแจ้งอันนี้ไปแล้วเราในตอนท้ายก็จะขอความร่วมมือกับผู้ปกครองนะคะในให้ผู้ปกครองเนี่ยนำนะคะนำอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการที่เราจะทำบุญ มาโดยคุณครูเนี่ยจะบอกเด็กว่าในการที่เราทำบุญเนี่ยสิ่งของที่เราจะนำไปถวายพระสงฆ์เนี่ยจะต้องเป็นสิ่งของอะไรบ้างเด็กๆก็จะนำมาแล้วเราก็จะจัดเครื่องสังฆทานร่วมกันอันนี้ก็จะเป็นการที่ผู้ปกครองเนี่ยสามารถเข้ามามีส่วนร่วมโดยการให้ความร่วมมือกับคุณครูได้อีกทางหนึ่งค่ะ กิฟก็จะขอสรุปสั้นๆว่าข่าวสารผู้ปกครองเนี่ยเราจะแบ่งด้วยกันเป็นสามระยะคือหนึ่งคือระยะเปิดหน่วยการเรียนการสอนนะคะสองระยะที่เรากำลังจัดหน่วยการเรียนการสอนอยู่และสามระยะปิดหน่วยการเรียนการสอนซึ่งในทั้งสามระยะเนี่ยจะมีความแตกต่างกันความสำคัญที่แตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดทำข่าวสารผู้ปกครองเนี่ยนะคะจะเป็นสิ่งที่สำคัญ อย่างหนึ่งสำหรับครูในระดับชั้นประถมวัยที่ควรจะมีให้แก่ผู้ปกครองเพราะ ผู้ปกครองทุกท่านเนี่ยย่อมที่จะสงสัยนะคะแล้วก็อยากรู้ว่าลูกของตัวเองเนี่ยเวลามาโรงเรียนเนี่ยเขาทำกิจกรรมอะไรบ้างและเขาได้ทักษะต่างๆยังไงบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดทำข่าวสารก็เป็นการสื่อสารกับผู้ปกครองอีกทางหนึ่งให้ผู้ปกครองได้ทราบและเข้ามามีส่วนร่วมเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนของเราค่ะขอบคุณค่ะ